สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการ WE Helmet อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ SHARK Spartan Carbon GT Pro ให้ดูรอบๆก่อน ทรงหมวกโฉบเฉี่ยวมาก เปลือกหมวกจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ที่ได้รับมาตรฐาน ECE 22-06 แล้วก็มอก.ตัวนี้จะออกแบบให้เปลือกเป็นรูปทรงไข่ เพื่อให้มีความแข็งแรงและลู่ลม ส่วนด้านในมีแว่นกันแดดด้านใน มีช่องลมระบายอากาศ ด้านบนมีสวิตช์ด้านบนช่องลมระบายอากาศ ช่องลมระบายอากาศตรงปาก ช่องลมสวิตช์ระบายอากาศด้านหลัง ชิวหน้าสามารถถอดง่ายถอดด้วยการปลดสลักตรงนี้เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวเราถอดให้ดู ชิวหน้าเคลือบกันรอยและผ่านมาตรฐาน Optical Class 1 ซึ่งจะ ทำให้เรามองเห็นได้โดยไม่บิดเบือนในขณะที่ชิวหนาขึ้น ส่วนแว่นกันแดดด้านในของตัวโปรตัวนี้จะเคลือบสารกันฝ้ามาให้ด้วย ปกติตัวเก่าจะไม่เคลือบ มุมมองกว้างรองรับการติดตั้งแผ่นกันฝ้ารองรับการติดตั้งบลูทูธ นวมถอดซักได้ระบายอากาศแห้งไวป้องกันแบคทีเรีย ลองดู ส่วนนวมด้านล่างตรงนี้ นวมด้านล่างตรงนี้จะมีหมอนรองใต้คอแผ่นปิดเพื่อกันลมหวน และยังมีเพิ่มอีกถ้าต้องการจะติดมีแผ่นใหญ่ให้ติดตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราลื้อให้ดูแล้วก็ ให้ดูการติดตั้งไว้ด้วยครับ ส่วนความปลอดภัยตัวนี้สายรัดคางจะเป็นสายรัดคาง DD Ring มี Emergency สามารถ ปลดนวมไวได้ในขณะที่เกิดอุบัติเหตุในกรณีฉุกเฉิน สีพื้นจะอยู่ที่ 16,500 บาท ส่วน ลายกราฟิกจะอยู่ที่ 17,900 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่านวมรุ่นนี้ถอดยังไงและรายละเอียดพิเศษต่างๆเป็นยังไง เตรียมรับชมครับไปดูกันเลย การถอดนวมรุ่นนี้ ก็จะมี step ให้เขาจะเขียนไว้เลย Emergency 1 2 3 4 ขั้นแรกก็คือดึงแผ่นปิดใต้คางออกก่อน สามารถดึงได้ ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 สามารถปลดได้จากเชือกตัวนี้เลยดึง ส่วนนวมแก้มชิ้นต่อไปดึงตรงนี้ก็ได้แต่เราจะถอดปกติให้ดูก่อน จะมีนวม แผ่นปิดใต้คาง แผ่นรองคอ นวมแก้มถอดซักก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันส่วนนวมหัวถอดจากด้านหลัง ปึ๊บเขาจะมี นวมหัว นวมหัว เรามาดู EPS ด้านใน ช่องลมมีร่อง เพื่อระบายอากาศช่องลมค่อนข้างใหญ่ ส่วนตัวชิลสามารถถอดได้โดยการยกชิลขึ้นสุด ปลดสลักตรงนี้มันจะคล้ายๆกับ Red R Pro ปึ๊บ มันจะเด้งออกทำสองข้าง ปึ๊บ เด้งออกเสร็จปึ๊บดึงได้เลย เห็นไหมชิลวิธีการถอดง่ายมาก ก็วันนี้ก็จะแนะนำประมาณเท่านี้ครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับ SHARK Spartan Carbon GT Pro วันนี้การจาก WE Helmet ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ